สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินน้อยหน่า พันธุ์ เพชรปากช่องนะครับผม ลูกเริ่มเทิ่มเลยครับ ขนาดเกือบเท่าหน้าเลยนะครับ ดูครับลูกใหญ่มาก วันนี้มันเพิ่งสุกนะครับ ได้มาจากข้างทางตรงปากช่องครับ ใครผ่านก็แวะ ซื้อแวะชิมได้นะครับ อืม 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 หอม หวาน ละมุนครับ อื้อหือ นี่ครับ รสชาติของธรรมชาติครับผม อร่อยครับ อันนี้กินแค่ครึ่งเดียวนะครับ อร่อยมาก อืม อื้อหือ ด้วยครับ อร่อยจริงๆ